ปาเต ราจริยาหนติ คุณุตตรานุสาสกา
ครับสวัสดีครับผม จ่าสิบตำรวจสุรพงษ์ชิมพันธ์นะครับตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกอง
ด้วยความรักและ
การศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ
ห่วงใย
วันนี้ผมได้รับมอบหมายจากท่านนายกภาสีทองใจสด
ลูก เฝ้าอบรม
ของเจ้าหน้าที่นะฮะออกมาตรวจเยี่ยมนะคุณครูนะครับ โรงเรียนบ้านซับลุมนะฮะที่จะ
ไม่ เงินทอง
ทำอาหารนะฮะให้กับเด็กนะเพื่อตรวจสอบ
ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวัง
คุณภาพของอาหารว่า
เพียงให้เจ้าได้มีความรู้
เราได้ดำเนินการไป ตามรูปแบบของมาตรฐานว่า
จะเป็นเหมือนสะพาน
อาหารของเราได้ถูก หลักวิชาการหรือไม่นะครับวันนี้คุณครูก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ให้เจ้าเข้าสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจ
นะครับ แล้วก็แม่ครัวของเราก็ทำอาหารนะตามหลักโภชนาการนะครับ
ของ โลกใบนี้กว้างใหญ่
เนื้อ ผัก นะ
มากมายที่เจ้าต้องรู้
โดยเฉพาะนะครับเด็กๆนะก็รู้สึกสดชื่นแจ่มใสดีขอขอบคุณโรงเรียนบ้านซับอิลุม
เจ้าจง เรียนรู้เพื่อวันต่อไป
แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ
จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจแต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม คอยจำจี้จำชัยให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา เจ้าคงคิดคงบ่น ว่าอะไรนักหนา เด็กน้อยวันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดีโชคดีครูก็สุขใจแต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม ก็สุขใจแต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม คอยจำจี้จำชัยให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา เจ้าคงคิดคงบ่น ว่าอะไรนักหนา เด็กน้อยวันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจแต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม แต่อย่าเอา ความรู้